ตอนที่ 3297 ตื่นแล้ว คืนนั้นเขาเฝ้าอยู่ข้างเตียง ใช้ผ้าเย็นๆคอยเช็ดหน้าผากนางเพื่อลดอุณหภูมิจนกระทั่งตอนฟ้าสางอุณหภูมิของนางค่อยถึงลดลงเป็นปกติ มองสตรีที่กำลังหลับสนิทเขายืนขึ้นและเดินออกไปด้านนอก จากนั้นก็ปิดประตูลง สองสามีภรรยาคู่นั้นตื่นนอนนานแล้ว พวกเขาต้มโจ๊กเล็กน้อยหัวหน้าพรรคกับแม่นางผู้นั้น จะได้กินด้วยกัน ตอนเห็นจุนเสียซางมาข้างหน้า พวกเขาจึงรีบละวางงานในมือเดินเข้ามาหาเขาหัวหน้าพรรคหากนางตื่นแล้วพวกเจ้าบอกนางว่าพวกเจ้าประคองนางกลับมาและคอยดูแลอย่าเอ่ยถึงข้าจินเสวียซางมองสองคนนั้นพร้อมกำชับได้ยินดังนั้นแล้วสองสามีภรรยาก็ตกตะลึงไปเห็นอีกฝ่ายยังคงมองมาที่พวกเขาก็รีบตั้งสติพร้อมรับปากได้ได้ได้แม้ในใจจะยังคงสงสัยว่าเหตุใดหัวหน้าพรรคถึงไม่อยากให้แม่นางรู้หัวหน้าพรรคเป็นคนพานางมาแท้ๆจินเสวียซางมอบเหรียญทองให้พวกเขาจำนวนหนึ่งกำชับอีกรอบแล้วค่อยจากไปครั้นส่งจินเสือสางเรียบร้อยแล้วสองสามีภรรยาต่างก็มองหน้ากันสุดท้ายชายวัยกลางคนก็ดันร่างภรรยาพร้อมเอ่ยเจ้าเข้าไปดูหน่อยว่าแม่นางผู้นั้นตื่นหรือยังได้ภรรยาตอบเข้าไปดูครั้งหนึ่งเห็นสตรีนางนั้นยังคงหลับสนิทจึงเดินออกมาอย่างเงียบเชียบกระทั่งใกล้เที่ยงวันวันเย็นเช่นหวาเพิ่งได้สติสตรีวัยกลางคนเห็นดังนั้นก็รีบประคองนางลุกขึ้นเอ่ยอย่างเบิกบานใจว่าแม่นางเจ้าฟื้นได้เสียทีวันเย็นเช่นหวานวดขมับเบาๆช้อนดวงตาคู่สวยมองอีกฝ่ายจากนั้นก็มองห้องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วถามว่าข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเสียงของนางแหบแห้งอยู่บ้างขาดความอ่อนหวานเช่นยามปกติเมื่อคืนฝนตกหนักเจ้าเป็นลมอยู่ที่หน้าบ้านข้าข้าได้ยินเสียงจึงประคองเจ้ากลับมาในบ้านสตรีวัยกลางคนพูดเมื่อคืนเสื้อผ้าแม่นางเปียกไปหมดข้าจึงช่วยเจ้าเปลี่ยนใส่ชุดใหม่เรียบร้อยส่วนเสื้อผ้าของแม่นางข้าซักตากให้เรียบร้อยเดี๋ยวก็นำมาใส่ได้แล้วนางพูดพลางรินน้ำแล้วยื่นให้แม่นางดื่มน้ำสักถ้วยให้ชุ่มคอหน่อยข้าต้มโจ๊กแล้วกินอะไรจะได้อบอุ่นร่างกายพูดจบนางก็เดินออกไปข้างนอกหวันเยี่ยนเช่นวารับถ้วยมาดื่มน้ำเพียงรู้สึกว่าดื่มน้ำแล้วชุ่มคอไม่น้อยนางนั่งยันข้างเตียงลุกขึ้นนั่งยังคงรู้สึกว่าร่างกายไร้เรี่ยวแรงอยู่บ้างจึงยังไม่ลุกขึ้นยืนชายวัยกลางคนข้างนอกเห็นภรรยาตกตักโจ๊กจะนำไปส่งข้างหลังจึงถามแม่นางผู้นั้นตื่นแล้วหรือตื่นแล้วภรรยาตอบก่อนจะยกโจ๊กไปส่งถึงข้างหลังชายวัยกลางคนเห็นดังนั้นจึงพูดใส่เงาหลังของอีกฝ่ายเช่นนั้นเจ้าอยู่บ้านดูแลนางข้าจะออกไปล่าสัตว์หน่อยมีแม่นางผู้หนึ่งอยู่ที่บ้านบุรุษอย่างเขาเอาแต่อยู่ที่บ้านย่อมไม่สะดวกออกไปล่าสัตว์ข้างนอกกลับมาทำอาหารสักหน่อยดีกว่าข้างในห้องตอนสตรีนางนั้นเข้ามาช่วยหวันเยี่ยนเช่นหวาล้างหน้าล้างตานางยกโจ๊กเข้ามาด้วยกล่าวว่าแม่นางร่างกายของเจ้ายังอ่อนแรงกินของมันเกินไปไม่ได้กินโจ๊กใส่สักถ้วยเถอะขอบคุณมากหวันเยี่ยนเช่นหวาเอ่ยรับโจ๊กมากินเองสตรีนางนั้นนั่งมองอยู่ข้างๆเห็นนางมีท่วงท่าสง่างามแววตาจึงวูบไหวอยู่บ้างอย่างอดไม่ได้ยิ้มพลางกล่าวว่าแม่นางเมื่อคืนเจ้าตากฝนจนเป็นไข้แม้ไข้ลดแล้วแต่ร่างกายยังคงอ่อนแอในบ้านข้ามีแค่ข้ากับสามีสองคนเจ้าอยู่ที่นี่ก่อนเถอะฟื้นฟูร่างกายสักหน่อยหวันเยี่ยนเช่นหวาก็รู้สึกว่าร่างกายตนนั้นไร้เรี่ยวแรงแม้อยากจะจากไปแต่ก็ยังไม่อาจทำได้รบกวนพวกท่านแล้วไม่รบกวนไม่รบกวนปกติแล้วพวกข้าสองสามีภรรยาอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้เจอใครเหมือนกันนางกล่าวก่อนจะเข้ามาประคองหวันเยี่ยนเช่นหวานอนลงเจ้าพักผ่อนอีกเถอะตอนที่ 3298 ไม่รู้จะไปที่ไหนหวนเยี่ยนเช่นว่าไม่ได้ปฏิเสธเช่นกันนางยังคงไร้ซึ่งเรี่ยวแรงหลังกินโจ๊กเสร็จแล้วถึงค่อยนอนลงได้ยินเพียงสตรีวัยกลางคนเดินออกไปอย่างเงียบๆหลังประตูปิดลงทั่วทั้งห้องก็กลับคืนสู่ความเงียบเช่นเดิมนางที่นอนอยู่บนเตียงมองคือห้องอย่างสงบนิ่งก่อนจะค่อยๆพลิกตัวแล้วหลับไป พักอยู่ที่นี่จนถึงวันที่3แล้วร่างกายจึงค่อยแข็งแรงขึ้นในที่สุดนางก็เดินออกจากห้องหลายวันนี้นางคลุกอยู่ในห้องตลอดจู่ๆออกมาแล้วมองเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าก็อดไม่ได้ที่จะหลีตาลงแม่นางวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างสตรีวัยกลางคนเห็นนางออกมาจึงรีบเข้ามาถามหวนเยี่ยนเช่นหวายิ้มมองอีกฝ่ายหลายวันนี้รบกวนท่านแล้ววันนี้ร่างกายของข้ากลับคืนสู่สภาพปกติแล้วถึงเวลาต้องจากไปแล้วเช่นกันนางพูดพลางหยิบโอสถขวดหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อพวกท่านล้วนเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญในนี้มีโอสถที่ช่วยพวกท่านบรรลุขั้นพลังได้ นับว่าตอบแทนพวกท่านสามีภรรยาที่ดูแลข้าหลายวันมานี้ชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นดังนั้นก็รีบโบกมือไม่รบกวนเลยอย่าพูดเช่นนั้นพวกเขาดูแลนางก็เพราะได้รับคำสั่งจากหัวหน้าพรรค และจะรับของของนางได้อย่างไรนี่ไม่ค่อยเหมาะสมอยู่บ้างใช่แม่นางเจ้าเก็บกลับไปเถอะโอสถพวกนี้มีค่ามากพวกข้ารับไว้ไม่ได้ฝ่ายภรรยาปฏิเสธเช่นกันหวนเยี่ยนเช่นหวายิ้มรับไปเถอะโอสถพวกนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับข้าถือว่าเป็นน้ำใจของข้าเถอะนะนางพูดพลางยัดขวดโอสถใส่มือสตรีนางนั้นจากนั้นพูดต่อลาก่อนสิ้นเสียงนั้นแล้วนางถึงก้าวเท้าเดินออกไปข้างนอกสองสามีภรรยาเห็นดังนั้นก็สบตากันอย่างอดไม่ได้สองคนตามออกไปเช่นกันมองเงาหลังของนางค่อยๆหายไปจนกระทั่งเงาหลังนั้นหายไปจากสายตาแล้วฝ่ายภรรยาจะเป็นคนกล่าวขึ้นนางมอบโอสถให้พวกเราไม่เป็นไรหรือชายวัยกลางคนคิดก่อนกล่าวแล้วไปเถอะถึงเวลาหัวหน้าพรรคมาแล้วเล่าให้เขาฟังสักรอบก็ใช้ได้อีกด้านหนึ่งหวันเยี่ยนเช่นหวาไม่ได้กลับไปที่ตระกูลวันเยียนไม่ได้กลับไปที่สำนักแต่ไปฝึกฝนในป่าที่อันตรายเป็นอย่างยิ่งการเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาหลายวันไม่ว่าใครก็ไม่ได้ข่าวคราวของนางหลังจากผู้โซเหมยที่อยู่กับพวกตู้ฝานฟื้นแล้วก็ไม่เห็นเงาร่างของพวกเฟิ่งจิ่วเช่นกันแม้แต่ห้าวเอ๋อก็หายไป ไร้ซึ่งข่าวคราวเขาถึงจะลองถามพวกตู้ฝานแต่ก็ไม่ได้คำตอบเช่นกันวันนี้ผู้โสเหมยที่ทำงานเสร็จแล้วมองท้องฟ้าพลางถอนหายใจเสียงเบาส่ายหน้าและเดินเข้าไปที่ลานด้านหน้าเขาผันได้ยินเสียงฉินดังมาทำเอาชะงักงานไปก่อนเดินไปทางหลังเขาเมื่อถึงหลังเขาแล้วเขาเห็นฉินซินกำลังฝึกฉินอยู่จึงยืนฟังอยู่ไม่ไกลรู้ว่าเขามาแล้วฉินซินฝึกได้เพลงหนึ่งก็หยุดลงมองไปทางผู้โสเหมย ผู้โสเหมยมีธุระอะไรหรือฉินซินถามมองเขาด้วยความสงสัยอยู่บ้างผู้โสเหมยคิดแล้วก็เดินไปข้างหน้าถอนหายใจเสียงหนึ่งฉินซินพวกเขาไปที่ไหนเขาน่าจะรู้กำมังข้าไม่ใช่คนนอกเหตุใดไม่บอกกับข้าหน่อยเล่าเมื่อได้ยินดังนั้นฉินซินเอ่ยเสียงเรียบนายหญิงเพียงบอกข้าว่าพวกเขาจะเร้นกายฝึกบำเพ็ญแต่ไปที่ไหนกลับไม่ได้บอกข้าไว้ข้าก็ไม่ได้ถามเช่นกันฉินซินกล่าวแล้วหยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวต่ออีกว่านายหญิงทำอะไรแน่วแน่เสมอนางไม่อยากให้ท่านรู้ย่อมต้องมีเหตุผลนายน้อยอยู่ข้างกายพวกนายหญิงต้องปลอดภัยมากอยู่แล้วเรื่องนี้ผู้โสเหมยไม่ต้องเป็นห่วงเช่นกันตอนนี้พวกเราทำหน้าที่ ทำเรื่องที่นายหญิงสั่งไว้ให้ดีก็พอวันหน้าพวกนายหญิงกลับมาแล้วย่อมได้พบกัน